มาติดตามเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการนะคะในการรองรับในช่วงของเทศกาลสงกรานกันบ้างค่ะถนนมิตรภาพนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเส้นทางการจราจรค่ะที่มีปัญหามากที่สุดในช่วงของเทศกาลสงกรานโดยมีปริมาณรถอย่างหนานแน่นนะคะรวมถึงเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งทีเดียวปีนี้ค่ะทางสํานักงานตํารวจแห่งชาติได้ร่วมกับกรมทางหลวงสํารวจแล้วก็ปรับปรุงซ่อมแซมถนนที่ชํารุดนะคะเพื่อป้องกันและก็ลดอุบัติเหตุ ในขณะที่บคอสอเองก็ได้มีการจัดทาําแผนจราจรบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่จะเข้ามาในพื้นที่สถานีขนส่งหมอชิต2ด้วยค่ะไปติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะเพื่อนตำรวจโทรประวุธถาวรสิริผู้ช่วยผู้บัญชาการตํารวจแห่งชาติเป็นประธานการประชุมทางไกลหรือวิดีโอคอนเฟลนต์เรื่องแนวทางการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี2558 โดยมีการประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งกองบัญชาการตำรวจนครบาลกองบังคับการปราบปรามกองบังคับการตำรวจทางหลวงและกองบัญชาการตำรวจตะเวนชายแดนโดยในที่ประชุมได้มีการรายงานความคืบหน้าการสำรวจพื้นผิวจราจรที่ชำรุดทั่วประเทศโดยพบว่ามีถนนชำรุดและเป็นปัญหาต่อการจราจรกว่า700จุด ซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ประสานไปยังกรมทางหลวงให้ช่วยแก้ไขปรับปรุงซ่อมแซมเพื่อรองรับการเดินทางในช่วงเทศกาลสงการานต์โดยขณะนี้คืบหน้าไปแล้วกว่าร้อยละ65ในส่วนของตำรวจที่เราจะทำเพิ่มเติมก็คือในจุดต่างๆซึ่งเป็นจุดอันตรายเช่นจุดกับรถที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆในช่วงนี้อาจจะมีการปิดนะครับปิดจุดกับรถบางจุดซึ่งอาจจะทำให้การจราจรเนี่ยโฟล์ขึ้นแล้วก็ ท่านอาจจะกับรถไดหน่อยแต่ส่วนใหญ่ผู้เดินทางก็ไม่ได้กับรถเพราะเดินทางก็จะเดินทางต่อนเนื่องนั้นจุดกับรถก็อาจจะพิจารณาปิดเป็นบางจุดนะสีแยกเล็กๆก,ก,ก็อาจจะพิจารณาปิดไม่ให้ตัดกันโดยออกมาก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ไปไปยังจุดกับรถเอาเจ้าที่ไปอยู่ในจุดกับรถเพื่อดูแลความปลอดภยัยและอำนวยความสะดวกก็จะสะดวกกว่าและปลอดภัยมากขึ้นสำหรับเส้นทางที่มีปัญหาการจราจรมากที่สุดในช่วงเทศกาลคือถนนมิตรภาพและเส้นทางสายกบ,บินบุรีปักธงชยัย เนื่องจากมีประชาชนเข้ามาใช้เส้นทางนี้เป็นจํานวนมากเพื่อเดินทางไปสู่ภาคเหนือและภาคอีสานซึ่งที่ผ่านมาพบมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้งโดยปีนี้จะมีการระดมเจ้าหน้าที่กว่า3,000นายตเตรียมพร้อมรับมือป้องกันอุบัติเหตุรวมถึงเปิดช่องทางพิเศษอีกหนึ่งช่องทางในการระบายรถบริเวณไหลยทางอำเภอสีคิ้วจนถึงตำบลกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาช่วงบริเวณกิโลเมตรที่50รวมระยะทางเกือบ40กิโลเมตร รวมถึงออกข้อบังคับห้ามรถบรรทุกตั้งแต่10ล้อวิ่งในเส้นทางและกำหนดที่จอดพักโดยจะเริ่มใช้ในวันที่15ถึง16เมษายนตั้งแต่เวลา16นาฬิกาถึง22นาฬิกาของแต่ละวันเราก็คงจะเป็นคงรูปแบบเดิมในช่วงปีใหม่คือเปิดรีเวิร์สเลนตั้งแต่ตั้งแต่สีคิ้วลงมาถึงกลางดงหรือกลางดงขึ้นไปสีคิ้วก็ประมาณ3 4 0กิโลนะครับ30กิโล จจออรรรรรงงงงบบัับััตจจจจนนนนนถถถึึ่่าาาาะเมมอออแววยขหดลสีีคทั้งนี้บริษัทขนส่งจำกัดหรือบอขอสอมีการคาดการไว้ว่าในช่วงเทศกาลสงการานต์ที่จะถึงนี้จะมีประชาชนเข้ามาใช้บริการรถโดยสารของบอขอสอเพื่อมุ่งหน้าไปยังภาคเหนือและภาคอีสานมากถึง1 0 0 0 0แนคนต่อวัน โดยเฉพาะในช่วงวันที่10เมษายนจะมีผู้โดยสารมาใช้บริการรถโดยสารของบขอสอมากถึง192,000คนซึ่งจะส่งผลให้การจราจรโดยรอบติดขัดสะสมเป็นอย่างมากรวมถึงพื้นที่ดังกล่าวยังมีการก่อสร้างโครงการระบบรถไฟชานเมืองสายสีแดงที่มีขึ้นตลอดแนวถนนกำแพงเพชรก็เป็นอีกปัจจัยที่ทำให้สภาพการจราจรโดยรอบยิ่งวิกฤต โดยในส่วนของแผนการจราจรที่มีขึ้นนั้นจะเน้นจัดระเบียบรถแท็กซี่ที่เข้ามาจอดรอรับส่งผู้โดยสารภายในสถานีขนส่งหมอชิด2เบื้องตอน้นแท็กซี่ที่จะเข้ารับผู้โดยสารจะต้องเสียค่าธรรมเนียมคันละ10บ,บาทต่อครั้งแต่หากติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อรับส่งผู้โดยสารที่จะไปจุดหมายไม่ไกลจากสถานีขนส่งหมอชิด2จะได้รับบัตรสีชมพูที่มีเลขทะเบียนรถซึ่งจะไม่ต้องรอคิวและสามารถรับผู้โดยสารได้เลย ปสอเองอยู่ระหว่างการปรับปรุงพื้นที่เองเนี่ยณวันนี้ผมก็อยากให้ผู้ใช้เป็การจริงใช้ขนส่งมวลชนเข้ามาสู่หมอ,หมอชิดมากกว่าเพราะว่าถ้าหากท่านขึ้นรถในส่วนตัวมาเองเนี่ยจะเกิดปัญหาในด้านการจราจรในบริเวณทานีเพิ่มมากขึ้นนะครับ สำหรับแผกนการจราจรภายนอกนั้นบขอสอได้ประสานขอความร่วมมือไปอยังจราจรกลางสถานีตำรวจนครบาลบางซื่อตลิ่งชันและทองหล่อระดมเจ้าหน้าที่มาช่วยระบายการจราจรบริเวณรอบนอกรวมทั้งมีการจัดพื้นที่จราจรโดยปิดจุดกลับรถเพื่อยืดระยะถนนให้ไกลมากยิ่งขึ้นเพื่อรองรับรถโดยสารที่จะเข้ามาบริการรับส่งประชาชนซึ่งจะช่วยลดการกระจุกตัวของรถบริเวณโดยรอบสถานีขนส่งหมอชิดสอง 我这边避开。